นายวิเชียรจันทรโณทัยไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประชุมแก้ไขปัญหากรณีร้านอาหารบุกรุกเขตชลประทานบริเวณอ่างเก็บน้ำซับประดู่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหลังจากมีผู้ร้องเรียนนะคะว่ามีผู้ประกอบการร้านอาหารไปรุกล้ำอ่างซับประดู่แม้ว่ากรมชลประทานจะติดป้ายประกาศห้ามลุกล้ำก็ตาม ที่ผ่านมาสำนักงานชลประทานจังหวัดนครราชสีมาแจ้งเตือนไปยังผู้ประกอบการให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแต่ผู้ประกอบการไม่ยอมรื้อค่ะอ้างว่าทำกินมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วจนเกิดปัญหาข้อพิพาทระหว่างผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่รัฐและก็เกิดการแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีผู้ประกอบการผลการประชุมหารือเบื้องต้นทางจังหวัดจะร่วมกันบูรณาการพัฒนาอ่างเก็บน้ำซับประดู่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ร้านต่างๆต้องรื้อซุ้มที่ลุกล้ำเขตชลประทานออกให้หมดโดยภาครัฐจะปรับปรุงจุดที่เคยเป็นซุ้มของร้านอาหารต่างๆให้เป็นซุ้มของส่วนกลางและนำเต็นท์มากางให้บริการนักท่องเที่ยวแต่จะไม่มีร้านใดเป็นเจ้าของเบื้องต้นจังหวัดได้อนุมัติงบประมาณ หนึ่งแสน บาทเพื่อปรับปรุงจากนั้นก็จะมอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวส่วนเรื่องของคดีความนะคะก็ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารที่ถูกแจ้งความร้องทุกข์ไปทำหนังสือยินยอมที่จะรื้อถอนร้านค้าเพื่อที่จะให้คดีความนั้นสามารถยอมความกันได้ซึ่งผู้ประกอบการทั้งหมดก็เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ค่ะ